สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้ ตอนเช้าๆครับเรา พาพี่น้องขึ้นมาจุดสูงสุดของภูทับเบิกครับ มาถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม บรรยากาศสวยๆครับพอดียายหนิงมาย่างเบิงบัวหิมะครับพี่น้องเราติดตามชมครับ
ในบ้านพูดไป
น้องนาง
สวยค่ะเก็บไว้ได้นานนะคะ
อ๋อดอกกระดาษครับ
เป็นดอกกระดาษค่ะ
เป็นดอกกระดาษเก็บไว้มันสิแห้งไปเลย เอออันนี้ล่ะจ้าตีบอกซื้อไปฝากจะพ่วงแล้ว
โอ้3 กรัม 50เลยจ้ะ
ค่ะ
เลือกได้ไหมหมอ
เลือกได้เลยค่ะ
Baby carrot
baby carrot ใบก็กินได้
ใบกินได้ค่ะ เอากี่กรัมดีคะ
3 กรัม 50เหรอ
ค่ะ
Baby carrot เลือกเลือกเอาไปฝาก
ของฝากที่ตีจ้ะ เท่ากันหมดหรือมั้ง
เท่ากันหมดเลยค่ะ
บัวหิมะเท่าไหร่
บัวหิมะ4 โล 100 โล 25
4 โลค่ะโลละ25 บาทค่ะ ช่วยลดความดันเบาหวานค่ะ ช่วยในระบบขับ
เอาบ่
ถ่ายเนาะลุน
เอากระจาลามสั่งมาให้เราดิ
โอ้สั่งมาแล้วเนาะ
มันก็สั่งมาซื้อ
5 โล 100 บัวหิมะครับพี่น้อง หึ
ต้นดอกลำโพงเหรอ
อืม อืมอะโวคาโด
80
พี่ดูได้จ้าลองชิมดูนะคะ ข้างในมีเยอะนะคะ
ผักหวานจัมโบ้ จะไม่ลูกละโลนี่เหรอ
ตัวไหนคะ อ่ะ3 ลูกโล ซื้อหลายโล
Tinatamad ka. Hintay mo na lang ako dyan.
สั่งมาลังเอา อันนี้เป็นบัวหิมะ
สดๆไม่มีอะไรเนาะ
แบบสดๆหมดแล้วค่ะ
ลูกสดไม่มี เหรอ
อันนี้เป็นบัวหิมะค่ะ บัวหิมะตัวนี้อร่อยนะคะ ช่วยในเรื่องความดันเบาหวานได้นะคะ ถุงละ20ค่ะพี่3 ถุง 50
หมากนี่ก็แซ่บเลย
บัวหิมะหืม
อาจจะเอาแบบเป็นโลก็ได้โลละ35
เอาเด้
บาท3 โล 100อันนี้คุณพี่ชิมดูได้นะคะ
อันนี้กี่บาทเนี่ยหนู
กล่องละ 50 50 ค่ะชิมดูไหม
แห้งใช่ไหม เหมือนกันไหมเนี่ย
แห้งค่ะเหมือนกันเลยอันนี้เป็น แมคคาเดเมียกับแอลมอนด์
อันนี้กล่องนะ
ลองชิมซับดูไหม พี่ดูก่อนได้ค่ะอะโวคาโดนะคะ
ชิมไม่ซื้อเดี๋ยวแม่ค้าด่า
พี่เอาแบบไหน
เอากล่องนี้ก่อน
บัวหิมะถุงละ20ก็มีนะคะพี่อันนี้ดูได้เลย
เขาไอ้ฝางมาจากไอ้ฝางให้แล้ว
ถุงละ20 3ถุง 50
ไม่งั้นก็จะซื้ออยู่ ลูกใหญ่ก็อันที่เขาไปขายลูกละ10 บาทในตลาด
พี่ไม่เอาอะโวคาโดด้วยเหรอคะ
เอาจ้ะ
ไม่ชิมแอลมอนด์ดูเหรอคะแอลมอนด์เป็นของที่นี่นะเข้ามาชิมดูได้ถามได้ค่ะพี่บัวหิมะก็มีค่ะ
อันนี้งามกว่าเนาะขนาดสียางแล้วพี่กว่า
อืม
มันเป็นสิวะ มันเป็นแมงบ่เนี่ยเดี๋ยวเลือกเบิ่งหัวมัน
โอ้เปลือกค่ะข้างในยังสวยนะคะ
ไอ้ที่เจาะๆน่ะอยู่นอกเปลือก
เหรอ
จ้ะข้างในสวยมากเลย
อ่อน
อันเดียวเหรอคะ
แต่
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่ถึงข้างในแต่แค่เนี้ย
เอาหัวเล็กๆสักอันได้ไปชิม
หัวเล็ก
มีไหมสักมัดนะ
หัวเล็ก ก็มีอันนี้
เอาสามหัวนั่นก็ได้จ้ะ
ให้ไวๆเด้อเดี๋ยวได้ไปที่อื่นอีก
ใส่ถุงใหญ่ให้เด้อ
อืม
โอ้ลอตเตอรี่กับนี้ หมวกงามอยู่
ไวๆเดี๋ยวได้ไปที่อื่นอีก
พี่น้องเคยเห็นบ่มันสาคูมันสิ
มันสาโค เอาไปหนึ่ง
ไปหมกใส่อันนี้ก็แซ่บแต่เป็นเส้นๆแหน่จักหน่อย เดี๋ยวได้ของฝาก ไปฝากที่ทำงานครับพี่น้อง Baby Carrot
กินมันดีกว่า สุกหรือยัง
สุกแล้วค่ะ
ขายยังไง
ไหนคะ หัวใหญ่ ข้างหลังนี้20 บาทค่ะพี่
เอาอันหนึ่ง
มันปิ้ง
อาจารย์
มันปิ้ง
น้ำขวดเท่าไหร่จ๊ะ
15 บาทจ้า อันนี้เนาะพี่เนาะ
อันนี้ก็ได้
อันนี้เนาะจ้า
มันก็จะปอกง่าย
ขอบคุณค่ะ
ไป ลงไป
นะ คือใส่สุดงาม
เด็กน้อย
มายืนที่ได้ท้ายรูปให้เดี๋ยวค่อยลงไป นี่พี่น้องจุดสูงสุดของภูทับเบิกครับ
ใช่เด็กน้อยนะ
คือใส่สุดเป็นตาฮักค่ะ
ยิ้มดิ ยิ้มดิ ยิ้มใส่กล้อง
โอเค
เพื่อนไทยทุกคนอ่ะ มกค
อืม <laughs> เห็น
เอาใช่เย็นหนิงน้ำนั่นน่ะ เดี๋ยวเรามายืนมองพี่กัน
มันมืดแล้วต้องไปถ่ายพูดนั่นน่ะสองคนเนาะ
เดี๋ยวมาแล้ว
มันจะหงายท้องแท้
น่ารักแท้
เพื่อนน่ะ อยู่นู้น อยู่สองคนน่ะ เว้ย
ตั้งเงินมาเฮ็ดให้คนถ่ายรูปอะเนี่ย
แม่น
เราภาษานี่เลยตั้งหนัก เราภาษานี่ จุดสูงสุดแล้วตรงนี้นะคะ ที่ยายหนิงมาภูทับเบิก
เห็นเด็กหน่อยบ่
เด็กน้อยกะ
เป็นตาฮักเนาะ
เป็นตาฮัก
ใส่สุด
แต่งตัวใส่ชุดมาถ่ายรูปผู้ให้ทิปก็มีผู้บ่ให้ก็มีพี่น้องจ้า
แต่หัง แต่ เว้าบ่ฮู้เรื่องแหมฟังบ่ฮู้เรื่อง
เว้าภาษากะเหรี่ยงภาษาพื้นบ้าน
ก็เรียกคือแมวคือหยังจังซี่ล่ะมันจะปะแตงบ่น้องปะแตงบ่
จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ้าสำหรับการติดตาม
ครับ
เทื่อแรกแล้วก็อาจจะมาอีกก็บ่รู้ว่าตอนใดขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ